มาอร่อยนึงมาอร่อยนึง ไม่ซื้อขนม
ออก หนึ่งต่อหนึ่ง ดีได้แต้ม
เดี๋ยวไปเรื่อยจะเข้าพักเตะเลยเถอะทางเราเลยเดี๋ยวไปเรื่อยเข้าพักก็ใส่เลย
ออกสองต่อหนึ่ง
เออเรื่อย เดี๋ยวไป
ทักทายสมาชิกทุกท่านนะครับนำท่านเข้าสู่ การแข่งขันตะกร้อนะครับ ที่สนามปีนังนะครับเป็นถนนพระรามสามซอยแปดสิบเอ็ดใต้ทางด่วนปีนังคลองเตยนะครับ
ลูกออก
เป็นตะกร้อทีมงานเด็กสวนกุหลาบนะครับเดินสายมาเจอกับทีมงานของเจ้าป้างเอฟเดินสายเหมือนกันนะครับเจอกันที่สนามปีนังคลองเตยเป็นตะกร้อสามต่อสองนะครับเป็นเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับไม่มีบล็อก ทักทายทนายน้อยนะครับ ฝั่งสามคนหันหลังมาเป็นน้องนักเรียนสวนกุหลาบนะครับ ฝั่งกำลังจะเสิร์ฟเป็นหลวงพี่ป้างนะครับคู่กับเจ้าเอฟนะครับ
ออกหนึ่งต่อสอง
หนึ่งต่อสองหลวงพี่ป้างเสิร์ฟมาเปิดเอายกเข้าไปว่าไงเตะเรียบร้อยดีนะครับน้องสวนกุหลาบ ทักทายทั้งสิบสองท่านนะครับที่เข้ามาติดตาม
สองต่อหนึ่ง
เอาเสิร์ฟไปเปิดหัว หลวงพี่ป้างยกเข้ามาน้องเอฟว่าไงเตะเรียบร้อยดี
วัดหลังเท้าได้ไหม มันง่ายเกินไปหลัง
ทักทายทั้งยี่สิบเอ็ดท่านนะครับ นี่ครับน้องนักเรียนนะครับ
เราไปทุกลูกนะ
ออกมาเดินสายหาประสบการณ์
ออกหนึ่งต่อสอง
หนึ่งต่อสองหลวงพี่ป้างเสิร์ฟมาเปิด เล่นเองนะครับตอนนี้ เรียบร้อยดีไหมเรียบร้อยนะครับเปิดเองชงเองเล่นเองนะครับ
ไปตามสเต็ปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละเรื่อยๆ
ออกสองต่อหนึ่ง
สองต่อหนึ่งนะครับเอาเสิร์ฟไปหลังเท้าหลวงพี่ป้างเปิดแตกเอาแล้ว
แต้ม
แตกซ้ายแตกขวาครับหลวงพี่ป้างตอนนี้
ออกสามต่อหนึ่ง
เอาเสิร์ฟอีกแตกไม่แตกยังไม่แตกเอาเปิดมาน้องเอฟว่าไงเตะเข้าป่าเข้าดงไปแล้วเอาแล้ว เอาทักทายเจ้ากบลำตะคอนนะครับ
เวลา ตามสามเวลา
เราเจอกันที่สนามปีนังคลองเตยนะครับขอบคุณทั้งสามสิบหกท่านนะครับเอาเซิร์ฟออกนะครับ ทักทาย เจ้ายาวพระรามสามนะครับหรืออำนาจชัยจินดานะครับ
ออกเดี๋ยว
เสมอสวนลุมไหนนี้ไม่มีสวนลุมครับ
ออก
สวนลุมมีแต่ไก่
ต่อสี่
หลวงพี่ป้างเสิร์ฟมาเปิดหัว ยกเข้าไปว่าไงเตะเรียบร้อยแล้วครับเตะไฟเน็ตฝั่งตัวเองเอาแล้วครับหลวงพี่ป้างตามขึ้นมา
สองต่อสี่
สองต่อสี่นะครับ เปิดเอายกขึ้นไปว่าไงเตะประคองไปก่อนออกเอาแล้วครับหลวงพี่ป้างไล่ขึ้นมาเป็นสามสี่นะครับตอนนี้
สามต่อสี่
สามต่อสี่นะครับหลวงพี่ป้างเสิร์ฟมาเอาเปิดแตกเอาแล้วครับ
เอาง่ายๆนะไม่ลูกเสิร์ฟเขาแล้ว
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน พักเกมรัดเกม
มั่นใจตัวเองหน่อย
เอาละครับแต้มเท่าแล้วครับสามสี่ต่อสี่นะครับตอนนี้
สี่ต่อสี่
สี่ต่อสี่เอาเสิร์ฟมาเปิดเข่าเอายกเข้าไป เรียบร้อยแล้วครับแต้มเท่ากันที่สี่ต่อสี่
สี่ต่อสี่
เอาทักทายน้องอามนะครับ เอาเสิร์ฟไปออกแล้วครับ น้องอามทำอะไรอยู่บ้านลูกตอนเนี้ย ตอนนี้ลุงอยู่สนามตะกร้อ หลวงพี่กินใสแท้ตอนนี้แต้มเท่าแล้วครับสี่ต่อสี่ ตะกร้อไม่มีใสครับถ้าใครยังไม่ถึงสิบสองสิบสามแต้มบอล เมื่อคืน เปิด เอายกเอาว่าไงเตะเรียบร้อยเอาทักทายคุณจิรพัฒน์นะครับ เมื่อคืนค่ายสวนสยามเตะกับ ค่ายซีโอสวนสยามนำไปเก้าต่อหนึ่ง ยังแพ้ค่ายซีโอได้เลย แต่ก็ไม่มีใสนะครับ มีแต่ว่าใครถึงสิบสองก่อนคือผู้ชนะ เปิดหัวลงพี่ป้างยกเข้ามาเจ้าเอฟว่าไงเตะ เอ๊ะดีนะครับ เสื้อขาวลงมาทำอะไรเสื้อขาวลงมาให้ครบองค์ประชุมสามคน ยืนรับในสนามสองคนก็พอเจ้าตังรอลูกเปิดแตก เอาเสือมาเปิดหัว เอายกเข้าไปว่าไงเรียบร้อยเหมือนกันสี่ต่อสี่ ไม่เกะกะนะครับน้องตังไม่เกะกะนะมาบอกให้
สี่ต่อสี่
สี่ต่อสี่นะครับเอาเสิร์ฟไปแล้วเอาเจ้าเอฟเปิดแตก
มีหนักมีเบามีหนักมีเบาไปเรื่อยไปเรื่อย
ทักทายเจ้าเพชรปีนังนะครับฉันแพ้ทางคนอย่างเธอแพ้ทางตะกร้อด้วย ณตอนนี้ทางไทย พี บี เอส มีการถ่ายทอดตะกร้อนะครับ คู่ต่อไปอาจจะเป็นเก่งบ้านมะขามจับคู่กับเจ้าเตยโอ้จับคู่กับเจ้าบอลนะครับเก่งบ้านมะขามจับเจ้าบอล ฝั่งคู่ต่อสู้เป็นเจ้าอาร์ตท่าเรือกับเจ้าปักนะครับ
หาลูกเขาไปห้องที่เลยลูกเขาไม่ไม่ล็อกไว้จะเสีย
ดูใน ไลฟ์ของเพจคนรักตะกร้อได้นะครับแชร์ไปแล้ว แต่ณตอนนี้เราเจอสดก่อนที่สนามปีนังคลองเตย เฉียวเบาๆฝั่งตัวเองเอาแล้วครับ
ลูกนี้ได้ยังไงเหยียบไปเหยียบไปที่ละ ลมบ่
เอาจะกบจะมาเดียวกับใครมาเดียวกับป๋าบ่ตามไม่ทันก็แล้วกัน ตอนนี้ป๋าอยู่ปีนังตามมาตามมา มันที่จุกน้ำมันที่จุกน้ำ ห้าต่อห้านะครับหลวงพี่ป้างกำลังจะเสิร์ฟมาเอาเสิร์ฟมาแล้วเปิด เอายกเข้าไปว่าไงเรียบร้อย
โนโน วัดหลังเท้าไปเลยปึ้งเลยมายืนมุมนี้เลยวัดรองเท้าเลยซ้ายขวาก็ว่าไป
ห้าต่อห้านะครับทักทายทั้งสี่สิบสองท่านนะครับเอาเสือไปหลวงพี่ป้าง เอายกเข้ามาเจ้าเอฟว่าไงเตะมาเรียบร้อยมาหาทางแอดมินแล้วครับขากล้องหักคู่แล้วก็หลายรอบแล้วเนี่ย
ลูกเขาวิ่งเตะอยากเข้าไปเขาเอาอยู่แล้วเขาหยอดไม่ได้วิ่งเขาลูกวิ่งเขาเตะ
ห้าต่อห้านะครับลุงป้างเสิร์ฟมาเอาเปิดเขายกเข้าไป เตะ
ดี
ออก เอาละครับหลวงพี่ป้างขึ้นนำไปหกต่อห้า มีแล้วก็เดินสายแอดมินก็จะเดินสายนะครับ หกต่อห้าเสิร์ฟมาเปิดหัว ยกขึ้นไปว่าไงเตะเรียบร้อย
มามาดิขอตะกร้อเลยมามาสู้หน่อยดิ
ใจเย็น ห้าต่อหกครับ เสิร์ฟไปเอฟเปิดหัวเข้าป่าเขาลงออกข้างหลังสนามไปแล้วครับไม่มีสิทธิ์ไล่ตามครับมีรั้วเหล็กกั้นไว้อยู่
ตะกร้อเขาไม่ยืน ตะกร้อเขาไม่เคยยืนหน้าซ้าย
หกต่อหกนะครับแต้มเท่าแล้วครับตอนนี้ เอาเซิร์ฟไปเจ้าเอฟเปิดอีก หลวงพี่ป้างยกเข้ามาเจ้าเอฟว่าไงเขียวมา เขียวข้ามฝั่งตัวเองไม่ได้นะครับ ทำให้ทีมงานสวนกุหลาบขึ้นนำไปที่เจ็ดต่อหกเอาเปลี่ยนข้างนะครับ นี่ครับหลวงพี่ป้างนะครับ เพิ่งจากกลับจากวัดมาเพิ่งฉันเพลมานะครับลงมาเตะตะกร้อแล้ว ฉายาหลวงพี่ป้างชุดสีส้มผ้าพวกหัวสีส้มวันนี้กางเกงสีส้มหายใส่กางเกงสีดำ เจ็ดต่อหก เสิร์ฟมาหลวงพี่ป้างเปิดแตกเอาแล้วครับหลวงพี่ป้างแตกแล้วครับ มีแตกซ้ายแตกขวาแล้วครับหลวงพี่ป้าง แปดต่อหก เอาเสิร์ฟมาหลวงพี่ป้างเปิดอีกแตกอีกแล้วครับเอาแล้ว หลวงพี่ป้างนี้ถนัดซ้ายนะครับ เปิดมาขาขวาเอาขาซ้ายรับเหมือนเลขสี่ แตกออกมาข้างหลัง เอาต่อหก เสิร์ฟไปอีกรอบหนึ่งเอาไม่ผ่านตะข่ายนะครับ หกต่อเก้านะครับเอาเสิร์ฟไปเปิดหัว เอายกขึ้นมาว่าไงเรียบร้อยดี ยื่นสวนสยามพีแพ้ แต้มน้ำเก่าดึงแพ้
โอ้ยแม่นอยู่ นี่ว่าแปดเก้า
เข้าไปเบิ้งในไรสด
เก้าหนึ่งมาเตยนำมาจะเอ้ยมากัน
เสิร์ฟมาเอา
นี่
ดีนะครับ
อันผู้ใดก็เฮ้อ ผู้ใดก็เยี่ยมใดก็
ขามหัวเสียกับแคมวันนั้น บักเตยครับบัก
กมล
เออ เสิร์ฟมาเอาทัดเน็ต เอาแล้วครับ เท่าไหร่แล้วครับสิบเอ็ดนะครับขึ้นแท่นแล้วครับ เดิมพันจักบาทโอ้ยคู่นี้ไม่มีเดิมพันนะครับมีแต่ชิงเงินรางวัล อะไรวะสองพัน คู่นี้ชิงเงินรางวัลที่สองพันบาทเอาเสิร์ฟมาเอาดี จบเกมนะครับ หรือยังไม่จบ เอาเกมสิบสามนะครับอีกลูกเดียวเกมนะครับ คู่นี้เดิมพัน ข้างละสองพันบาทนะครับ สิบสองต่อหกเกมไม่เกมอยู่ที่ลูกเสิร์ฟมาหลุยป้าเปิดแตกจบเกมไปแล้วครับ ทีมงานเด็กสวนกุหลาบเดินสายเอาชนะทีมงานหลวงพี่บ้างไปที่ สิบสอง สิบสามต่อหกนะครับ จบเกมแล้วครับนี่ครับ นี่ครับทีมงานน้องสวนกุหลาบนะครับนี่ครับน้องตังนะครับอ่านี่ครับทีมงาน ประมาณมหาประสบการณ์นะครับสนามใหญ่เรายังไม่ไปเราไปสนามเล็กก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ